เสพติด
กฎหมายตามจับเมียโดนเดินมาเนี่ยระวังคอยเชียร์และท้องใจน้องจงวิ่งมองวัยรุ่นหนุ่มสาวชอบโลกกาวนะอ้อยนี่หนึ่งจองโบลีกีฬาและวัฒนาสนองร้องเปลี่ยนความพอและท้องก็ต้องใจ
ไวขนาด
วอนเถอะวัยรุ่นเป็นสุดท้ายอย่างนี้กันนะ
มีส่งเอได้พี่น้อง แม่ส่งได้
ใส่ตัวชนะยุง กีตาร์
แม่ทุกคน ไอ้กาวมาแข่งนี่มาโลดอยู่บ้านเสียหน่อยนี่ นี่เห็นบอกไวขนาดเนาะ
แต่ละเล็กแต่ละน้อย
แดดทำได้กะเพิ่นทนได้เด้นี่อ้ายดำ โอ้ไวเว้ยไวเป็นไวเลย
พวกเครื่องจักรเลยนี่
เออ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ละไปละมีแฟนแล้วไปนี่ละไปละมีแฟนแล้ว
มังยองเลย <laughs> อันยอนไวเลยเลย ภาพนี้ตอนไปเกี่ยวข้าวตัวเองเนาะ ไปเกี่ยวข้าวพ่อแม่ก็ประมาณนี้เลย เฮ็ดแบบ ตามใจมักนะ เฮ็ดอะไรก็เฮ็ดเนาะ เฮ็ดดีๆแม่บักคำ
เข้าเข้ากูมึงสร้างกูหาสิแตกยัง
โอ้กูบอกหันแหละ พ่อแม่มึงบ่สั่งสอนแบบนี้
ต้นเด้อบักลาเนาะบ่หัก
บ่ไหวแล้ว
คันเอาหักแล้วนี่ก็เอ้ยเมื่อซะมากินเหล้า ผู้หญิงสมัยนี้บ่แน่นอนดอก
ไม่ได้สำนีที่ตอน
ผู้หญิงสมัยนี้เนี่ยคบแล้วเขาก็ทิ่มเนาะ เขาอยากซี่แห้งอะนะ อยากได้คุยใหญ่คุยเสี่ยวกูน้อยโพด